อ่ะ อย่าลืมเนาะพอนักเรียนเตรียมในบีกเกอร์เสร็จสุดท้ายมันจะถูกถ่ายใส่ในอะไรคะ ขวดวัดเลยคะ ปริมาตรตามขนาดของนักเรียนเนาะจากนั้นนักเรียนก็มาแปะอะไรคะ แปะฉลากในฉลากของนักเรียนก็จะมีข้อความอะไรบ้าง โซเดียมไฮดรอกไซด์ความข้นใช่ปะเมื่อกี้ให้เตรียมความข้นคือ 0.1 ใช่ปะ แล้วก็วันที่เตรียมก็จะเป็นวันในสัปดาห์หน้าไม่รู้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรคะ กรกฎาคม66อะไรเงี้ยนักเรียนก็ใส่เป็นวันที่ไปแค่นี้เนาะ ทีนี้ เวลานักเรียนแปะ มันอาจจะไม่ใช่ 0.1 แล้วเพราะอะไร คุณชั่งมา 0.4 เป๊ะป่ะคำถาม เมื่อกี้บอกว่าตัวอย่างชั่งมาเท่าไหร่ 0.42 อันนี้คือน้ำหนักจริงที่ชั่งใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าไอ้ความเข้มข้นที่คุณจะมาแปะฉลากเนี่ยคุณต้องคิดจากความเข้มข้นจริงต้องไปหาความข้นจริงเพราะนั้นคิดกลับคิดได้ไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะค่าตรงเนี้ยต้องคิดจาก น้ำหนักจริง ครูปาก็แทนค่าเรารู้และชั่งมากับมือ0 จุดอะไรคะ42มวลโมเลกุลเท่าเดิมคือเท่าไหร่คะ40คราวนี้จะหา C แล้วใช่ไหมว่าความข้นจริงอะ ถ้ามันไม่ใช่ 0.1 มันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมปริมาตรที่ใช้คือเท่าไหร่คะ100ส่วนอะไรเหมือนเดิม 1,000 ตัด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 เพราะฉะนั้นได้ C ยัง C ก็คือเอา 0.42 หาร 4 ใช่ปะ ได้เท่าไหร่ 0.105 เข้าใจยังเพราะฉะนั้นไอ้ที่แปะ label อะเขียน 0.1 ได้ไหม ไม่ได้เพราะคุณไม่ได้ชั่งมาเป๊ะ 0.4 ใช่ไหมเด็กๆต้องชั่งต้องแปะตรงนี้เป็น0จุดอะไรคะ105เพราะเดี๋ยวต้องเอาไปไตเตะต่อเนาะความข้นจริงนี่มันจะมีผลเยอะมากๆ แลบที่1จบ เข้าใจไหมคะจบแบบไม่ต้องทำบันทึกผลการทดลองด้วยนะไม่ต้องเขียน direction ด้วยนะ เข้าใจใช่ปะ มี step ไหนงงหรืออยากให้ครูพูดอีกรอบหนึ่งมีไหมคะ ขั้นตอนแล้ววิธีบอกแล้วนะต้องไปดูคลิปนะคะเราเรียนแบบต้อง ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราเจออุปกรณ์ก็คือครูก็จะดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่เราทำแลบเดี๋ยวอาจจะมีพี่อ้อยมาช่วยนะก็จะช่วยดูได้นิดนึงโอเคนะเพราะฉะนั้น step นี้นะคะถ้านักเรียนเตรียมจากสารบริสุทธิ์หรือว่าเตรียมจากสารที่เป็นของแข็ง step ที่สำคัญคือต้องทำไมชั่ง แล้วก็ต้องคำนวณได้ว่าต้องชั่งกี่กรัม เข้าใจใช่ไหมคะก็ต้องคำนวณได้ว่าชั่งกี่กรัมนะคะแล้วก็ทำในปริมาตรเท่าไหร่นะคะแล้วก็เตรียมตามที่วิธีที่ส่งให้ในคลิป จบนะคะต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่2ค่ะ การเตรียมสารละลาย ด้วยการเจือจาง เมื่อกี้เตรียมเบสนะคะเมื่อกี้เตรียมเบสนะคะคราวนี้จะเตรียมกรดนะคะ การเตรียมสารละลายด้วยการเจือจางนะคะจะมีสูตรที่ใช้ในการคำนวณ สูตรมาอีกแล้ว M1V1 เท่ากับ M2V2 สูตรนี้นะคะ M1 คืออะไร คือความเข้มข้น หลังเจือจาง ขอโทษค่ะก่อนเจือจาง V1 คืออะไร พอเดาได้ไหมคะตัวแปร V ก็แทนจากอะไรคะ volume ก็คือปริมาตร ก่อนทำไมคะ เจือจาง M2 คืออะไร
ความเข้มข้น
คือความเข้มข้น หลังอะไรคะ
เจือจาง
หลังเจือจาง และ V2 คือ
ปริมาตรหลังเจือจาง
ปริมาตรหลังเจือจาง
ของ
ขอแถมอีกตัวหนึ่งค่ะ V น้ำค่ะ ปริมาตรน้ำค่ะเกิดจาก V2 ลบ V1 อุปกรณ์ที่ต้องใช้ค่ะอย่างที่บอกนะคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเตรียมสารละลายด้วยวิธีการเจือจางนะคะ ก็จะมีปิเปต มีลูกยาง ขวดวัดปริมาตร แสดงว่าวิธีนี้ต้องชั่งเชิงอะไรไหมคะ ต้องชั่งไหมคะไม่ต้อง นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเด็กๆเตรียมเลยเนี่ยก็คือมีขวด นะคะครูปาจะให้เราเตรียม สารละลาย SOL, N นะคะ solution ของไฮโดรคลอริก HCl 0.1 โมลต่อ dm กำลัง 3 จาก สารละลาย HCl เข้มข้น 2 โมลต่อ dm กำลัง 3 นะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่เด็กๆนะคะจะต้องหาหรือว่าจะต้องใช้ จะให้เตรียมนะคะความข้น 0.1 โมลต่อ dm กำลัง 3 จากสารละลาย HCl 2 โมลต่อ dm กำลัง 3 ครูอาจจะแกล้งนะสถานการณ์หน้างานจริงๆในสัปดาห์หน้าอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะคะนั่นหมายความว่าคุณต้องทำไมเอง คำนวณเองนะคะอ่ะใช้สูตร โอเคค่ะ ในปริมาตรอันนี้ก็ต้องไปดูหน้างานเนาะว่าอยู่ใน100หรืออยู่ใน250โอเคไหมคะ อ่ะ จากข้อมูลตรงนี้นะคะแล้วเด็กๆก็จะต้องใช้สูตร M1 V1 ครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะบางตำราเด็กๆจะเจอสูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 นะคะก็คือ C มาจาก concentration ก็คือความเข้มข้น ส่วนตัว M นะคะมาจาก molarity ก็คือหน่วยโมลาร์นะคะก็แล้วแต่ใช้เหมือนกันนะคะความหมายเดิมกันแต่อาจจะใช้เป็นตัวแปร M หรือตัวแปร C ในหนังสือเรียนนะคะ โอเค ตอนนี้ค่ะ ครูอยากให้เราเนี่ยเข้าใจคำว่าเจือจางเจือจางหมายความว่าไง เข้มข้นต้องมากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงใช่ปะแสดงว่าไอ้ตัวแปรความเข้มข้นนักเรียนดูจากเนี่ย ดูจากหน่วยหนูเห็นปะมันคือโมลต่อ dm กำลัง3ใช่ปะแสดงว่า2ตัวเนี้ยคือความเข้มข้นใช่ไหม ใครจะเป็น M1 ใครจะเป็น M2 แกเดาได้ไหม ใครจะเป็น M1 ใครจะเป็น M2 M1 ต้องมากกว่า M2 เสมอถูกไหมเพราะคุณเจือจางใช่ไหมคะแสดงว่า 0.1 คือ M2 และ 2 คือ M1 ให้เตรียมในปริมาตร 100 ไอ้ปริมาตรที่อยากได้ตรงเนี้ยมันคือ V อะไรเสมอ V2 นั่นหมายความว่าถ้าเด็กๆต้องการเตรียมสารละลายจากการเจือจางต้องคำนวณหาอะไรคะ V1 เข้าใจไหมคะต้องคำนวณหา V1 แต่ถ้าเป็นเรื่องเมื่อกี้นี้เด็กๆต้องคำนวณเพื่อจะหากรัมเอาไปชั่ง เข้าใจไหมคะอันนี้เด็กๆจะคำนวณหา V1 เพื่อจะปิเปต นะคะอ่ะมาดูกัน แทนค่าค่ะจากสูตรนะครูปาแทนค่า M1 ก็คืออะไรคะ2 V1 ไม่รู้จะหาใช่ไหม M2 คืออะไรคะ 0.1 V2 คือเท่าไหร่คะ100หา V1 ได้หรือยัง ได้หรือยัง ได้แล้วอ่ะ 0.1 คูณ 100 ก็คือ 10 ถูกไหมคะแล้วก็เอา 2 ไปทำไมคะ ไปหารแสดงว่าเด็กๆจะต้องปิเปตออกมาเท่าไหร่คะ5 ลูกบาศก์เซน คำนวณได้เรียบร้อยแล้วทำยังไงคะ อันนี้คือต้องคำนวณใช่ไหมเพื่อจะไปทำต่อครูปาบอกแล้วนะสถานการณ์นี้อาจจะไม่ได้เหมือนกับที่กำหนดนะนักเรียนอาจจะต้องไปดูเอาว่าตัวเองจะต้องปิเปตเท่าไหร่ ครูปาก็จะมีสารละลาย HCl ครูปาก็จะเขียนเลยว่าเข้มข้นเท่าไหร่มา2โมลาร์อยู่ในบีเกอร์ หน้าที่ของนักเรียนก็คือไปทำไมคะ ปิเปต ไอสารละลายตรงเนี้ยออกมาเท่าไหร่คะ5เลยคะ ลูกบาศก์เซน ปิเปตออกมาใส่อะไร อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ขวดวัดอะไรคะ ปริมาตรซึ่งครูปาบอกแล้วว่าในขวดวัดปริมาตรเนี้ยเนื่องจากเด็กๆตัวนี้มันเป็นกรดใช่ไหม เข้าใจรู้จักปิเปตใช่ไหมดูดขึ้นมา5เสร็จแล้วมันจะเอาไปใส่ในนี้ใช่ไหมแต่ครูบอกว่าสิ่งที่ต้องระวัง เราจะไม่เอาตัวเนี้ยใส่ลงไปในขวดวัดปริมาตรเปล่าแล้วเทน้ำเพราะเดี๋ยวมันระเบิด เข้าใจไหมคะที่ครูบอกว่าเราจะไม่เอาอะไรคะน้ำเทใส่กรดแต่เราต้องเอากรดเทใส่อะไรคะหมายถึงว่าเราจะต้องเอากรดเทใส่น้ำเพราะฉะนั้นในเนี้ย คุณจะใช้เป็นขวดวัดปริมาตรเปล่าๆเหมือนเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้ คุณต้องใส่น้ำไปสักนิดนึง เข้าใจไหมคะคุณต้องใส่น้ำไปก่อนจากนั้นคุณไปเป็ดแล้วคุณก็หยดกรดลงไป เข้าใจไหมคะทีนี้กรดอ่ะมันก็จะใส่ลงไปในน้ำแล้ว มันก็คือเจือจางลงไปอีกแล้วคุณก็ค่อยเติมเลยคะเติมน้ำนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือทุกขั้นตอนต้องระวังอ่ะเพราะมันเป็นกรด2โมลาร์นี่ก็แสบมือเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ step นี้อย่าลืมใส่อะไรไปก่อน
นะ
ใส่น้ำนิดหน่อย
ต้องวัดไหมคะว่าใส่เท่าไหร่
ไม่อะค่ะแต่ว่าแบบสมมติว่าขีดมันอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ใส่ไปถึงนี่แล้วนึกออกไหม ก็คือเหลือพื้นที่ให้ทำอย่างอื่นก่อนนะใส่ไปก่อนนะคะ จากนั้นคุณปิเปต5ก็คือ ปิเปตมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่กับลูกยางใช่ไหม คุณก็บีบเข้าไปใช่ไหม สารก็จะหยดติ้ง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 ใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมก็บีบจนหมดเลยใช่ไหมคะเสร็จแล้วคุณค่อยปรับเลยคะ ปรับปริมาตรก็คือให้โค้งล่างสุดอ่ะมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงขีด เข้าใจใช่ไหมคะแล้วจากนั้นก็ติดอะไร ติดฉลาก ก็ติดเหมือนเดิม อันนี้สารละลายคืออะไรคะ HCl อันนี้จะไม่มีแบบเนื่องจากปริมาตรมันค่อนข้างคงที่เนาะเพราะเราใช้ปีเปตเนาะมันก็จะไม่มี error ว่ามีความข้นแท้จริงเป็นเท่าไหร่ไม่มีแล้วก็ตามนั้นเลยนักเรียนก็จะได้ HCl เข้มข้นเท่าไหร่คะ 0.1 เลยคะโมลต่อ dm กำลัง3แล้วก็ใส่วันที่เตรียม ดังนั้นในสัปดาห์หน้าแต่ละกลุ่มต้องได้กี่ขวด
สอง
2 ขวด ขวดหนึ่งเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ อีกขวดหนึ่งเป็น ไฮโดรคลอริก เข้าใจไหมคะ ซึ่งครูจะบอกว่าครูอ่ะเป็นคนที่ชอบออกแบบการสอน และแต่ละกลุ่มอ่ะมักจะได้สถานการณ์ไม่เหมือนกัน ไปลุ้นในตะกร้านะคะ เข้าใจใช่ไหมคะ นะว่ากลุ่มหนูเนี่ยครูปาอาจจะบอกเลยว่าอ่ะกลุ่มแรกเดี๋ยวให้เตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.2 โมลาร์อีตอนสอนสอน 0.1 ใช่ปะแต่เวลาให้เตรียมจริงให้เตรียมเท่าไหร่ 0.2 คุณก็ต้องไปคำนวณหากรัมมา ในปริมาตรเท่าไหร่ครูก็อาจจะมีทั้ง100ทั้ง250 ดูซิมันใช้ถูกไหมเป็นไปตามสถานการณ์ครูหรือเปล่าถูกไหมครูอาจจะให้หาโซเดียมไฮดรอกไซด์250 แต่พอไฮโดรคลอริกให้หา 100 ครูก็จะดูแล้วตรวจสอบแล้วอ่ะมันใช้ขวดวัดปริมาตรถูกไหมเป็นไปตามที่ครูระบุไหมกลุ่มนู้นอาจจะใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 ไฮโดรคลอริกเป็น 0.2 นึกออกไหมเออแต่ละกลุ่มอาจจะได้สถานการณ์ไม่เหมือนกัน อาจจะได้อุปกรณ์ไม่เหมือนกัน ก็ต้องคำนวณเอาเอง โอเคนะคะ นี่คือ